เปิดไม่ออก
เราแบบว่ารถน่าจะเข้าได้อยู่มั้งลองดูก่อน
ชนเลยชน
พี่ครับ ไปนะ
ชนเลยชนเลยชนเลย
พี่ครับไปนะ
ชนเลยชนเลย <laughs> พังแล้ว
เรียบร้อย <laughs>
มาทางนี้มาทางนี้ แล้วเราก็มาถึงจุดกลั่นกรองน้ำมันนะครับเพื่อให้มีราคาสูงขึ้นนะครับ เพื่อนของเรา
พี่ process ยังไง
ซื้อโปรเซสก่อน 10,000 บาท หมุนตะกร้อเมาส์
ซื้อแล้วครับ กำลัง process นอนรอ
เดี๋ยวที่ก่อนนอนตรงนี้ก่อน หมุนหมุน แต่เราจะรวยกันแล้วครับเย้